สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ในเกมฮอนครับ โอเค
Doctor Repulsor. Choose wisely.
เราจะเล่นตัวอะไรดี
มึงไหวไหมเนี่ยเบสไอ้เหี้ยเล่นบอลบีดอีกแล้ว
เอาแล้วล่ะ ทันอะไรเอากันแล้วด่าแล้ว ไม่รู้ว่าด่าทักทายกันนะครับ เล่นอะไรดีนะ โคนอสอ๋อแกเล่นโคนอสไม่ได้ ด็อกเตอร์
Pharaoh.
โอเคถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวรอทีมก่อน ทีมเราเล่นอะไรต่อ แท้งมาหนึ่งละ <coughs> แล้วก็อะไรดี
Ravenor.
เรวันนาว
Night choose wisely.
เอาละไนกันเบด
Gunblade.
เล่นอะไรดีเนี่ย เล่นดีกว่าครับแพนด้า
Pandemonium.
ว้าวว้าวว้าว แพนด้าซ่าห้ากลึง
พี่
ลองดูว่าเสียงหาย
ได้ไหมเนี่ย
นี่มันหมดแล้วเมื่อกี้นี้ช่วยแล้ว
กูลงเล่นตัวเราเนี่ย
ไหว
กินเนี่ยนะไม่ต้องกิน
อ่ะมา ต้องรอ แน่น
Rampage.
สตันเหรอ
โอ้เสียงแน่นๆ
บีมอสเหรอ
โอ้เขาเล่นที่ไหนเนี่ย เสียง เสียง เสียงสัตว์เยอะเลย ร่างนี้แพงมากเลย เมเฮมอสล่างโคตรเยอะ <laughs> อวตาร
จับมือฉั
อวตารโคตรเยอะเลยเมเฮมอส
น ไว้ ไว้
โอเค ไป let's go
Let's find something to punch. It's not over till I say so. Tiger's nails, baby. I fear no opponent.
Let's crack open some skulls. Pain is what makes me feel alive.
ว่าผมจะอัพสามนะ แพนด้านี่ผมจะอัพสาม
Crazy. You have not seen crazy yet.
เผื่อต้นเกมได้ได้ได้เล่นเลย ครับ
Let's crack open some skulls. Pain is what makes me feel alive.
เอาเราหยุดอีกแล้ว โอเค ฟาโลออกลูกแก้วให้เรานะครับ
I fear no opponent.
โอเค ถือว่าโอเค ออกลูกแก้วเราถือว่าโอเคครับ โอเค เราจะได้เล่นของอื่นไปเลย เดี๋ยวดูก่อนนะ อืม แรมเพจต้องออกนูหรือมั้งเนี่ย น่ารำคาญนะแรมเพจเนี่ยมันล็อกเราเนี่ยนะ อ๋อโลบ็อก โอเค ขวาโลบ็อก การเวทไม่ต้องหรอก
เอาล่ะครับกรรมการเป่านกหวีดเริ่มเกมคนดูเต็มทุกที่นั่งพังกันยับแน่แมตช์นี้
Oh,
โอเค let's go หวาน
I like it. Painmaker is coming.
ก็เซตเดิมนั่นแหละ
Tiger stance, baby. Oh, I like it.
ก็เขาก็เข้ามาแล้วจะกดทำไม <laughs> โอ้ยตาย หกสิบ เปอร์เซ็นต์ กดอีกแล้ว
Let's rock some more party.
กดหยุดอีกแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบ เก้าสิบ ร้อย ก็กด หยุด
Pain is what makes me feel alive.
โอ้ย กลัวไม่มาขนาดนั้นนั่นน่ะ
เอาล่ะครับกรรมการเป่านกหวีดเริ่มเกมคนดูเต็มทุกที่นั่งพังกันยับแน่แมตช์นี้
จะกดทำไมผมไม่เข้าใจ
Let's crack open some skulls. It's not over until I say so. Crazy. You have not seen crazy yet.
โอเค
So, we got a kangaroo and a fat panda. You ready for a challenge?
ตัดต้นไม้ ตัดต้นไม้เล่น
Let's find something to punch.
มา
I fear no opponent. Oh, I like it.
ศัตรูหายไป
Crazy. You have not seen crazy yet. Let's find something to punch.
เฮ้ยเฮีย เฮียใจคอแม่งจะล่อกูอย่างเดียว ไอ้เหี้ยใจเย็น
Tiger punch! Oh, I like it.
โอเค
ศัตรูหายไป
Painmaker is coming.
ไม่ฮะอยู่นี่นี่
Tiger stance, baby.
อื้อหือ
Nothing like an elbow to the face, huh? You ready for a challenge? Oh, I like it. Tiger style. It's not over until I say so. Flawless victory. Nothing like an elbow to the face, huh? Tiger stance, baby. Tiger style. Flawless victory.
วิทะเลไปไหน
Painmaker is coming. Pain is what makes me feel alive. Nothing like an elbow to the face, huh?
อื้อหือตดยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไปหนึ่งศพซะแล้ว
Painmaker is coming.
โดนผม โดนผม
Nothing like an elbow to the face, huh?
พอได้นะวัยรุ่นนะ
It's not over until I say so. Oh, I like it. You ready for a challenge?
เตะไป
Let's find something to punch. I fear no opponent.
ออกรองเท้าเลยครับ จะได้เร็วๆ
It's not over until I say so.
ศัตรูหายไป
Let's find something to punch.
เมื่อกี้ผมเตะสุ่มโดนเฉยเลย
Pain is what makes me feel alive. Tiger punch! Crazy. You have not seen crazy yet.
สามนาทีนิดๆเราต้องได้รองเท้าละอีกห้าสิบบาท
It's not over until I say so.
ออโต้คลิปไป หน่อยหนึ่ง
Let's crack open some skulls. Tiger style. Tiger knee! Let's find something to punch.
โดดเนียน
It's not over until I say so. Let's crack open some skulls.
เยอะเนี่ย
Oh, I like it. Painmaker is coming.
<coughs> วิ่งชนผมอีกทีผมตายเลยนั่นน่ะ
I fear no opponent. Pain is what makes me
มันเป็นเล่นไปนั่นน่ะ
alive.
ศัตรูหายไป
Painmaker is coming. Let's find something to punch.
โอ้ย
I fear no opponent.
เตะอะ อะไรนักหนา
Crazy. You have not seen crazy yet. Painmaker is coming. I fear no opponent. Crazy. You have not seen crazy yet. Death. Tiger stance, baby.
ศัตรูหายไป
Oh, I like it.
มันล็อกมาแล้ว
Let's find something to punch. Let's crack open some skulls.
ศัตรูหายไป
Flawless victory. Painmaker is coming. Tiger knee!
นี่ นี่ เล่นลิ้น เล่นลิ้น
Painmaker is coming.
นี่นี่ อะไรของเขา
Let's find something to punch. It's not over until I say so.
อยู่ดีเดินเข้าบ้านเฉย
Let's crack open some skulls. You ready for a challenge? Pain is what makes me alive.
ศัตรูหายไป
Tiger style. Tiger knee! Punch.
อ๋ออ๋ออ๋อ
Let's crack open some skulls.
เนี่ยลำเพจมันน่ารำคาญตรงเนี้ย
Painmaker is coming. It's not over until I say so.
ล็อกมา กวนเรา
Let's crack open some skulls. Tiger stance, baby. Tiger punch! It's not over until I say so.
ตึ๊ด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 
ตีสมันไม่ได้
Let's crack open some skulls. Painmaker is coming.
Invisibility.
Crazy. You have not seen crazy yet. Oh, I like it. Let's crack open some skull. Tiger knee! Tiger stance, baby.
Behold my wicked brilliance!
ปะทะตรงนี้
ไอ้นี่มึงเอาเด็กอนุบาลหรือคนพิการมาแข่งวะกูนึกว่าเกณฑ์หมู
โวบีดเขาเร็ว
Painmaker is coming.
เราไม่ทันเขาโวบีดอันตีมา เร็วมาก
Let's find something to punch. Tiger stance, baby. You ready for a challenge? Oh, I like it. Flawless victory. You ready for a challenge?
กองหน้าไอ้เขียวเลี้ยวหลบเตรียมจบสกอร์ไปรอสกัดแบบด่วนจีมานีจ๋า
I fear no opponent.
กูแรม เพจเนี่ยตอนเนี้ย
Let's crack open some skulls.
แน่
Oh, I like it.
แน่ เยอะด้วยนะ มาเยอะด้วยนะ
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลย รีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
Nothing like an elbow to the face, huh?
เข้าปะทะตรงนี้
It's not over until I say so.
ระวัง
มาเยอะด้วย
Pain is what makes me feel alive. You ready for a challenge? It's not over until I say so. Tiger punch! Let's find something to punch. Painmaker is coming.
ศัตรูหายไป
I fear no opponent. Flawless victory. Tiger stance, baby. Painmaker is coming.
ศัตรูหายไป
Tiger punch! Let's crack open some skull. Tiger stance, baby. Painmaker is coming.
เตะ เตะ
Oh.
เห็นไหมนะเพื่อน
Tiger knee! You ready for a challenge? Time out. Time out. Let's find something to punch.
เตะ เตะ
ซัดเต็มบาทาล่อซะมือแหกซองแตกกันไปเลย
อันติไปเลย
โอ้โหยิงอย่างกับโรนัลโดอนาคตดาวซันโวนี่คงอยู่ไม่ไกลอ่ะ
เตะ เตะให้ล้ม
กูแตก
Pain is what makes me feel alive. Painmaker is coming.
Painmaker is coming.
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
Let's find something to punch. You ready for a challenge? I fear no opponent. Flawless victory. Let's find something to punch. Tiger stance, baby. Pain is what makes me alive. Painmaker is coming. I fear no opponent.
Ultimate Warrior.
Painmaker is coming. You ready for a challenge? Oh.
โอ้โห โดนอันติให้มันรอดก็รู้ไป
Laughable.
มันจะแยกได้ไหมนะ ออกนี่ก่อนดีกว่า
โอ้เวตัดดิ
Let's find something to punch. It's not over until I say so.
สลบเลย โดน
Tiger.
โดนแครี่ผมสลบเลย
Tiger stance, baby. Oh, I like it.
กองหน้าไอ้เขียวเลี้ยว หลบเตรียมจบสกอร์ไปรอสกัดแบบด่วนจี
Painmaker is coming. I fear no opponent.
มณีจ๋า
Let's find something to punch. It's not over until I say so.
เสียดาย เสียดาย
Oh, I like it.
เอ้า
Pain is what makes me feel alive. Tiger stance, baby. It's not over until I say so. Pain is what makes me.
โอ้โห ต้อง บี เค บี ครับ ต้อง บี เค บี รู้เรื่องละแบบนี้ แบบนี้ต้องรู้เรื่องละ บี เค บี อย่างเดียวครับ ถ้าไม่ไม่ บี เค บี ก็คือ เล่นยากเพราะว่า Night Hound มัน smoke ผมผมผม skill ไม่ได้ ถ้าอยู่ใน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  smoke ครับ ใน ในควันของ Night Hound skill หนึ่งของ Night Hound ผมเตะไม่ได้
Crazy.
นัดสักหน่อยดีกว่า
Tiger stance, baby. It's not over until I say so.
เผื่อจะเล่นหน่อย
Tiger style. Tiger Onslaught. Double tap. Let's crack open some skulls. Oh, I like it.
ตาตา
Nothing like an elbow to the face, huh?
ตาตา
It's not over until I say so.
กองหน้าไอ้เขียวเลี้ยวหลบเตรียมจบสกอร์ไปรอ สกัดแบบด่วนจีมณีจ๋า
Painmaker is coming. Let's find something to punch. Crazy. You have not seen crazy yet.
แลมเพล
It's not over until I say so.
เตะเลย
Painmaker is coming. Let's crack open some skulls. You ready for a challenge? Pain is what makes me feel alive.
ต้อง ผมต้องเล่น พี เค แล้วหรือเปล่า
Tiger punch. Tiger style. Crazy. You have not seen crazy yet. Tiger stance, baby.
โอ เค
Oh, I like it. Painmaker is coming. Tiger stance, baby. It's not over until I say so.
ตัดล่างก่อนก็ได้
เดี๋ยวไปนอนเหรอ
Nothing like an elbow to the face, huh? You have not seen crazy yet.
ช่วยกูด้วย
โอ้ย เตะไม่ได้
เอวแข็ง
โดนโดนวิวิทเลสตัน เตะไม่ได้ครับ
กองหน้าไอ้เขียวเลี้ยวหลบเตรียมจบสกอร์ไปรอสกัดแบบด่วนจีมณี จ๋า
Let's find something to punch.
โอเค กดคอนไปเลยก็ได้ง่ายๆดีครับ
Oh, I like it.
เดินลัดบ้านเล ย
You ready for a challenge?
ได้หมดอะครับ
Paymaker is coming. Let's find something to punch. I fear no opponent.
เตะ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 
Paymaker is coming. Let's crack open some skulls. Let's find something to punch. It's not over until I say so. Let's crack open some skulls.
ระวัง
I fear no opponent. Nothing like an elbow jab.
วอบิดมาดิวอบิดวอบิด
You ready for a challenge?
เอาเพื่อน
Crazy. You have not seen crazy.
มา บี เค บี ผมมาแล้ว
I fear no opponent. Let's find something to punch. Tiger punch! Oh, I like it.
วอลบิดคลิปเยอะมาก
It's not over until I say so. Tiger style.
กองหน้าไอ้เขียวเลี้ยวหลบเตรียมจบสกอร์ไปรอสกัดแบบด่วนจีมณี
เตะเตะ บอกแล้วเป็นไงอะ
สุดยอดมือแหกซองแตกกันไปเลย
ผมออกคาถาฟ้าได้เอ้ย
ระวังสิ่งก่อสร้างนี้
ผมออก บี เค บี ได้ใช้เลย บอกแล้ว
Time off!
ถ้า บี เค บี แล้ว สโมกไนฮาก็ทำอะไรไม่ได้
Pain is what makes me alive. Oh, I like it.
แค้นมวย ถามเขาในมวยไหนครับ
Crazy. You have not seen crazy yet. Let's crack open some skulls. Tiger stance, baby. I fear no opponent. Crazy. You have not seen crazy yet. Tiger style. Oh, I like it.
ตืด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 
Tiger stance, baby. Pain is what makes me feel alive. Let's crack open some skulls. Let's find something to punch. Pain is what makes me feel alive.
ได้เล่นครับได้เล่น ได้เล่น
Crazy. You have not seen crazy yet.
ได้เล่นครับ
Paymaker is coming. Pain is what makes me feel alive. Let's crack open some skulls.
กดยอมแพ้แล้วด็อกเตอร์ ไม่เล่นละ
Pain is what makes me feel alive.
Tiger stance, baby. I fear no
กำเบดเล่นอย่างเดียว
Let's find something to punch.
กำเบด
Let's crack open some skulls.
ตีเลยเพื่อนกูตีไม่ได้เพื่อน
Pain is what makes me.
อาแพนด้าใครโดนละตี
Let's crack open some skulls.
ตีใจเย็นๆก็ได้ ตีไปเลย รอเข้าหลังให้ ตีไป มันไม่กล้าเข้าหรอก
ไม่กล้าเข้าไง
อืม ตีไปเรื่อยๆเลย
เฮ้ยแผงหลังกำลังโดนแทงไปดูแม่งหน่อยดิเฮ้ย
<laughs> มันไม่กล้าเข้า
เฮ้ยแผงหลังกำลังโดนแทงไปดูแม่งหน่อยดิเฮ้ย
ไปไปตีเล่นกลางต่อไป
ถอยไป
Painmaker is coming. Nothing like an elbow to the face. Crazy. You have not seen crazy yet. Let's find something to punch.
เฮ้ยเดี๋ยวมันนอเพื่อน
Tiger stance, baby. Let's crack.
กองหน้าไอ้เขียวเลี้ยวหลบเตรียมจบสกอร์ไปรอสกัดแบบด่วนจีมานีจ๋า
มันทำอะไรไม่ได้อะทีม
ใช่ มาปะปะเปิดเลย
เฮ้ยแผงหลังกำลังโดนแทงไปดูแม่งหน่อยดิ
หลับ นี่ตีกูสองรอบหลับเลย
เฮ้ยแผงหลังกำลังโดนแทงไปดูแม่งหน่อยดิเฮ้ยพวกกูมันทีมชาติแต่พวกมึงอ่ะบอลอบต
โอเคครับผม
โอ้โหยิงอย่างกับโรนัลโดอนาคตเขียวเฟี้ยวไม่ไกลอ่ะเฮ้ยนี่มึงเอาเด็กอนุบาลหรือคนพิการมาแข่งวะกูนึกว่าเกณฑ์หมู
จบไปที่สกอร์ ฆ่าเก้าตายสอง แอสซิสต์หกนะครับ ทีมฝั่งตรงข้ามก็ได้ยอมแพ้ไปแล้ว สู้ไม่ไหว ฝั่งตรงข้ามสู้ไม่ไหวยอมแพ้ไปเรียบร้อย โอเคครับผม เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้าครับ เราคลิปนี้ครับผมครับผม